เจ้าหนี้เขามาทวงลูกหนี้มาทวงตังค์ที่ยืมไปหมื่นหนึ่งแล้วทีนี้เจ้าหนี้เขามาพร้อมกับปืน
อุ๊ย
อ้าว
แล้วฝั่งแม่ค้านะ
เออ
ใจเด็ดมากคุณผู้ชมแต่เล่าข่าวนี้แล้วอย่าไปทำตามนะที่ใจเด็ดที่ว่าแม่ค้าเอามือเนี่ยกำปลายกระบอกปืนค่ะ
เฮ้ย
กำตรงปลายกระบอกปืนแบบนี้แล้วสุดท้ายปืนมันลั่นกระสุนเนี่ยทะลุเข้านิ้วเลยนะคะ
โอ๊ย
ได้รับบาดเจ็บเลยนี่ที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดคนเจ็บเนี่ยเป็นแม่ค้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพได้อันนี้อยู่หลังตลาดคลองแงะในพื้นที่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะเจ้าของร้านเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มามาที่หน้าร้านแล้วนี่เห็นไหมผู้ก่อเหตุมาแล้วค่ะเจ้าหนี้มาถึงแล้วลุกออกมาจากในร้านเหมือนกับเขานั่งรออยู่แล้วอ่ะแล้วมันมีจังหวะยื้อยุดฉุดกระชากภาพเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะมันต้องซูมภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะจังหวะนั้นนะคะคือทางฝั่งเจ้าหนี้เห็นไหม
อืม
อันนี้คือเจ็บแล้วนะคะ
โอ๊ยโดนยิงไปแล้วเหรอ?
ใช่ค่ะเพราะว่าฝั่งเจ้าหนี้ถือปืนอยู่ในมือขวาเห็นไหม
เออ
ครับ
แล้วฝั่งแม่ค้าเอามือกำปลายกระบอกปืน
อุ๊ยหวาดเสียว
แล้วปืนมันเกิดลั่นกระสุนเนี่ยเข้าที่นิ้วนางด้านขวาค่ะนี่เธอได้รับบาดเจ็บแล้วเธอก็พยายามที่จะวิ่งหนีมียื้อยุดอยู่สักนิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นนี่ผู้ก่อเหตุค่อยๆเดินเจ้าหนี้ค่อยๆเดินไปอะค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะเมื่อวานนี้ตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ครับ เออ
โอ้ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจออะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูที่พื้น
อืม
ที่พื้นที่ตำรวจลงไปดูเนี่ยเจอคราบเลือดเนี่ย
โอ๊ย
หยดหยดอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะคือคราบเลือดเริ่มเริ่มแห้งแล้วแหละอันนี้เป็นคราบเลือดของแม่ค้าไม่เจอปลอกกระสุนปืนแม่ค้าคนเจ็บเนี่ยคือคุณพี่วนิดาอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านคันนี้
อืม
ครับ
แล้วก็โดเอ่อเป็นเจ้าของร้านร้านนี้
ครับ
โดนยิงที่นิ้วนางข้างขวานะคะชาวบ้านน่ะนำตัวพี่วนิดาเนี่ยส่งโรงพยาบาลไปละเห็นไหมโอ้โหอันนี้เราต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนึงนะแล้วนักข่าวอ่ะคุยกับลูกชายของพี่วนิดาค่ะซึ่งเอ่อบอกว่าลูกบอกแบบนี้บอกว่าแม่เนี่ยนะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่แม่ผมเนี่ยเดี๋ยวต้องผ่าตัดแล้วก็เอากระสุนออกจากนิ้วแล้วเดี๋ยวแม่ผมอ่ะต้องพักฟื้นหลายวัน
อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็เลยถามลูกชายไงว่าเอ๊ะปมเหตุเนี่ยมันน่าจะมาจากเรื่องอะไรได้บ้าง
เออ
ลูกชายบอกว่าผมว่านะคงมาจากเงินหมื่นหนึ่งอ่ะแม่ผมเนี่ยยืมเฮียชัยตั้งแต่ปลายปีหกสี่ปลายปีที่แล้วคุณผู้ชมจะเอาไปลงทุนทำร้านขายก๋วยจั๊บเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ครับ
แล้วแม่บอกว่าแม่ผมอะนะทยอยคืนเงินไปหมดแล้วถามว่าอ้าวแล้วแล้วแม่ทยอยคืนเงินแล้วทำไมเฮียชัยถึงมาทวงอ่ะบอกเอ้าก็ตอนที่แม่ทยอยคืนตังอ่ะแม่ไม่ได้คืนกับเฮียชัย
เออ
อืม
แต่แม่คืนกับลูกของเฮียชัยลูกเนี่ยวัยยี่สิบปีมาเก็บตังค์ที่ร้านเนี่ยทุกวันทุกวันเลยวันละร้อยบังวันละสามร้อยบังแม่ก็ทยอยคืนจน
อ๋อ
พ่อลูกเขาไม่คุยกันหรือไง?
ครบ ก็นั่นน่ะสิ
อ้าว
คือพอพอเป็นแบบนี้ลูกเก็บไปพ่อไม่รู้เรื่องแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาเพราะว่าคนที่มาทวงเนี่ยสรุปคือเฮียชัยนะ
เออ
เออ
เจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้แล้วด้วยค่ะเฮียชัยที่เอาปืนมามาขู่แม่มาทวงตังค์เนี่ยนะชื่อว่านายวิชยุทธสุทธิศักดิ์ภักดีค่ะอายุห้าสิบสี่ปี แล้วทางครอบครัวของคนเจ็บนี่คือเขาไม่ยอมหรอกเขาบอกยังไงก็ต้องดำเนินคดี
อ้อนี่เหรอ นี่เหรอเฮียชัย
นี่พอจับเฮียชัยได้นะ
อืม
ยึดอาวุธปืนเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอกมีปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองหนึ่งปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองอีกสามนัดแล้วก็มีมีดมีดยาวเกือบสามสิบเซนนะคะ
โอ้โฮ
แล้วตอนแรกนะเฮียชัยบอกว่าผมนี่แหละก่อเหตุเองแต่ผมไม่ได้ยิงผมไม่มีปืนหรอกผมมีแค่มีดเฉยๆสุดท้ายพอให้ได้ดูคลิปดูกล้องวงจรปิดอ้าวปฏิเสธไม่ออกเลยค่ะเฮียชัย
อืม
มีเหตุอะไรกัน
กู้เงินผม
อ๋อเหรอ
อืม อ่า ผมไปทวงหลายครั้งก็ไม่ให้
อ๋อแล้วพี่พี่ใช้อะไรทำร้ายเขาอ่ะ
ก็มีมีด
พี่พี่ใช้อะไรทำร้ายเขา
มีมีดอย่างเดียว
มีดเหรอ ไหนครับ มีดอย่างเดียวนะ อ่า แล้วนี่จะไปไหนนี่ พี่จะไปไหนนี่
รอเนี่ยรอพี่เนี่ย
พี่ อ๋อรอรอตำรวจ
เนี่ยตอนแรกยังบอกว่าใช้มีดใช้มีดอย่างเดียวแต่ท้ายที่สุดนี่ก็จำนนด้วยหลักฐานนะคะ
อา ครับ
เบื้องต้นนี่นะเฮียชัยก็โดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะรวมถึงยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะคะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือต้องเคลียร์ให้จบนะเฮียชัยเฮียชัยไปคุยกับลูกชายเฮียชัยก่อนไหม
เออ เออลูกมาเก็บเงินแล้ว
เออมาเก็บตังค์ไปแล้วครบหมื่นแล้วอ่าทั้งต้นทั้งดอกให้ครบหมดแล้ว
ครับอืม
เฮียจะได้ไม่ต้องมาทวงอีกจะได้ไม่ค้างคากันนะคะ
ครับ